ไปฟังพร้อมกันจ้าตื้นกับอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือนี่คือทั้งบักเบียทั้งไอหนูแพรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกัมมืดบอดในธรรมตรงตามหัวข้อที่ว่าไว้านี้ทุกประการ <c oughs> ไม่ผิดเพี้ยนหรอก <c oughs> แล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือเพาว่า เศร้าว่าบบเบียร์เนี่ยมันเป็นเกยนะน่าจะเป็นเกย์คิงน่าจะเป็นเกย์คิงอ่ารู้รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกยคิงมันก็เป็นบันดอกระเทยตุ๊กเต๋าเต๋าแตกนะเต้นๆสลิปลบตามภาษาเหนือนะสลิดดกท่านจะว่าดิฉันสะลิดดกไม่แน่ไอหนูแพ้เรียกแพรวันมันอาจจะเป็น เกควีนก็ได้นะเพราะว่าเกเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทเกคิงแล้วก็เกควีนเกคิงก็หมายถึงว่าคนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกันนะคือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชายส่วนเกควีนเนี่ยมันก็จะไปชอบผู้หญิงไม่ใช่ชอบผู้ชายเนะกควีนนะ นแพนนีที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนหรอกีนี้เกย์คิงกับเกย์ควีนบันดอกกระเทยตุด๊ดแถวอย่างเจ้าแพนนี่ไพวันเนี่ยเห็นไหมอัตยาสายนิสัยมันเหมือนกันเลยอัตมายังขำขำจนกระทั่งว่จาจะคลื่อนไสนั่นแหละออตอนหนึ่งที่บักเบียมันออกคลิปมาว่า พระมาอเทนเนี่ยก็ได้เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกันท่านน้องเขียนหนังสือดีถามเนะี่ยบอกว่าพระโน,โนเนมจากนั้นก็ไม่รู้กูไม่รู้จกักในคลิปในโรงพยาบาลนะั้นแต่ว่าท่านทาไมออกตัวแรงจังเพราะว่าจะไปกราบขอเข้ามาท่านอยู่เหมือนกันเพราะคุณแปรฤทธไพ,พวันสัตบุรุษเขาแนะนํามาแล้วบักเบียคนเกรวาลาคนตื้นกรรมมืดบอดในธรรมเนี่ย มันตากินถั่วถึงขนาดนั้นเชียวหรอมันไปมองว่าไอ้หนูแพร่พีไพวันเป็นสัตรบุรุษได้อย่างไรโอ้โหว่าแต่มาเราก็ขำม,มากเลยขำจนแทบจะคลื่นไสน้นแหละอันนี้ไม่ใช่คำกระุกระเทือนนะเป็นอย่างไรจริงขำม,มากเลยที่ไปมองว่าไอ้หนูแพร่พีไพวันบันดอกกระเทยตุดแก่แท้ๆว่าเป็นสัตรบุรุษไปได้โอ้โหขำที่สุดเลยในวันนี้ธรรมาภาพ แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศิกรรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรทีนี้สิกบอว่ามาเลยไม่กลัวโดนลุมหลอกมากันทั้งโคลงเลยามากัน<อ>ทั้งโคล<อ>งโงยกพวกมาเลยไอ้อีอป,ปรีจันลายเหล่าเนี่ไม่เคยกลัวมันเลย ไออีอับรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมาเลยมาเลยโอ้เจ็บอยู่เหมือนกันนะไออีอัปรีจันไรนะเดี๋ยวแต่ว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูดเนี่ยเนี่ยใส่ท่านเป็นอย่างนี้ท่านอูเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอูเทนก่อนคือท่านจะนนีัยใส่ท่านจะเป็นแบบนี้เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติปฏิบัติ แต่คำพูดคําจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านอูเทนที่ท่านพูดมาแต่ละคํานะอัปปีจันไลนี่มันหมิ่นประมาทนะคะคําคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไลเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิาฉันไม่มีทําดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ยท่านอูเทนแล้วก็ท่านกบวชหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมสอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแต่ดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทนศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปร,รียาเก้าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะจะเครืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเครืองดิฉันเพราะว่าดิฉันนะ่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระ ก็ปลดปลงเธอจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาทําไมไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตานะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหาจะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นอพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขาและแต่ละคำที่ท่านพูดเนี่ย <Okay. S 1> ดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้โหมเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะเคยมีดีกานะคะคําว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกนะคะอย่าทําแบบนี้ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอกดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทําแบบนี้ทําไมท่านอุเทนท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรคําถามคือท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปารถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียด่าเขาแรงมากกะเลวลาชเนี่ยกะเลวลาด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยแม่อย่าดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉัน พูจารุนแรงอีกี๋ยวท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุด๊ดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสาบบุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะล่ะใช่ไหมทุกคนออดิชั่นปักอันนี้ขอโทษทีปักตะกาและแม่ดเดาของเครื่องขอโทษทีนะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคําพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกคะ่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มเต็มเลย กเลว่าไม่ใช่คําว่าอปีจันไรเนี่ยเป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวที่ฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงที่ฉันนะไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหมว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คําแต่ละคําเนี่ยมันมันมันจะน,น,น่าฟังไหมท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นล้วท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคําที่ท่านสะบ,บัดออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสะบัดออกมาเนี่ยอปีจันไรเอย่ยอะไรเอย่ยกะเลวราดเนี่ยดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไรให้ท่านเลยดิฉันแค่แนะนําท่านเอาท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิกาก็ได้หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คําพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลกะ,ก,ะกะเลวราดเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยที่ฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ว่าท่านไม่เคยป่วยเลยถ้าไม่อาภาษเหรอเป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาภาธไปได้เหรอพยาที่ทำมมหิพยาทิงอนติโตฮะคนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ถ้าไม่เคยอาพาธเลยแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่านมาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกันแค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท,ท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็น เป็นพระท่านจําได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพยาอินทรีย์ว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนิสัยเหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมากตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ยอุเทนเนี่ยเนี่ยศึกดิฉันศึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิมนะท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้างเนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียดท่านอยู่ จะเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ท่านมีความรู้อะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เกะหรอกแต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอ่ะไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ยจะแค่ดิฉันแนะนํานิดเดียวว่าท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะฮะเอาพีจะไล่เนี่ยมันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะ อานะท่านอยากไปไปนั่งวิปัสนาหน้าบัรลังสารไหมคะดิฉันถามท่านหน่อยมาด่าถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเถอะไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนําว่าเออให้ท่านน่ะปลดปรงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลย ไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านหนูเทนเป็นโยมก็แนะนําพระได้ทําไมแนะนําไม่ได้ล่ะเออแล้วแต่ท่านแทนที่จะพูดโดยทรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็นสาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศภาพมันไม่ได้ไม,ไดมันไม,ไ,ไ,มไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครก็จะเป็นตุ๊ดเป็นเกดมันไปเกี่ยวอะไรอะ่ะพระพุทธเจ้าสอในให้ท่านเหยียดเพศภาพคนอื่นเหรอพระเนีน่ ศาสนาพูดมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอใช่ไหมทําไมข้าบ,บันดอกบ,บันดอกไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบันดอกบวชไม่ได้เหรอท่านก็ไปเรียนก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมัต์าภาษาธิกาท่านก็เรียนมาท่านไปเรียนก้าดิฉันก็ไปเรียนก้า่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไปได้โง่ไปขว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะ เขาไปเรียนก้าวเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเขาก็ต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ำว่าดิฉันนะมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนําอาจารย์เบียให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนําให้ไปหาหมดเนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกัน อันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขาเออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่านอัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนะั่นแหะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่่เวลาท่านเทศสอนเนะ่ะกล้องกี่ตัวล่ะนะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่เนะี่มันมีแต่อัตตาหรือเปล่าคําถามคําถามฮะ ท่านปกป้องธทาหรือท่านปกป้องอัตราในตัวท่านคะท่านอูทินท่านก็ต้องถามตัวท่านนะโยงก็ไม่บางอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะหรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่าปีจันไรนี่มันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ด่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่านนะไม่ได้เตือนรอกถวายคําแนะนําอ่ะใช้คาให้มันสุภาพก็ได้ถวายคําแนะนําท่านเนี่ยท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋านะคะ <c oughs> <c oughs> เออเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่อุเทนท่าไม้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงคราม <c oughs> เขาอยู่ทวารชนะสงคราม ออท่านก็เคยเดินเตือนโดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคําพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยไม่อยากไปไม่อยากทะเลาะกับท่านหรอกโยไม่อยากทะเลาะกับท่านาาเรา,า,าเห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ที่ดีอะรูปหนึ่งอะนะเพียงแต่ว่าคําพูดคาจาท่านอาจจะแย่ไปนิดนึงในความรู้สึกของโยมนะคะแย่ไปท่าติท่าติตเตียนโดยทําไม่ว่าเลย ติดเตียนโดยทาไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดเนี้ยใต่เหยียดชํำเลยแล้วแต่สมัยเป็นพระก็ว,ว่าดิฉันเป็นกานจะกายัางไงท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไรท่านเกิดในล้วในวังเหรอท่านก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเลามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินัยมีผ้าเหลืองหอ่อคลุมกายนะ อยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทําแบบนั้นนะ่ะเป็นพระมันต้องเอาน้อมอมตนสิเอาน้อมอมตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดูไงอาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวาจีกรรมอาศัยเมตตามโนกรรม,มใช่ไหมละ่ะว,ว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายๆพาะหลายๆรูปที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เขาก็เมตตาว่ากล่าวตักเตือนนะแต่เขาไม่ได้เหยียดนี่ อันที่ไม่ควรเลยก็คือท่านจะไปเหยียดไม่ได้ค่ะมันหมดยุคแล้วแล้วจะไปพูดว่าคนนู้นเป็นเกย์คนนี้เป็นกระเทยอะไรพูดเพื่ออะไรไม่งงอันนี้ไม่เข้าใจยิ่งไปด่าอะปีจันไรเนี่ยไม่ไหวนะคะท่านอนุเทนจ๋าค่ะเ <c oughs> อาฝากขึ้นไว้แค่นี้แหละ <c oughs> เหนื่อยเนาะทุกคนเนาะอืมนะฝากไว้นะคะอืมไป นะจ๊ะทุกคนเออ